ขอบคุณยังคุณมีนาหมูสด ขอบคุณพาวัดโนน
สวัสดีครับ
ขอบคุณ
มื้อนี้เฮาสิมา
วัดป่า
มื้อหนึ่งครับผม
ขอบคุณไปยังไร่ไออุ่น
วัดผาสองห้อง อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรคือเก่าครับ
ขอบคุณ
วัดสายธรรมยุตเนาะ มื้อนี้เดี๋ยวสิมาเบิ่งโรงทานว่ามีไผแน่ครับผม โรงทานเฮามื้อนี้หลายคน
คณะศรัทธา
มากหน้าหลายตากันเนาะครับเนาะ
ศรีสาครดอนนิเวศนะครับ อย่างสูงเลย วันนี้มาที่ผมเรียน
ไปนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งโรงทานกันครับ ว่าคนใจบุญมีไผแน่นะครับเนาะ
งานบุญงานกุศลที่ยิ่งใหญ่
หลายเจ้าอยู่ครับผม
สามัคคีก็คงมีอะไรจะ
โรงทานวัดป่าศรีสาคร
อนุโมทนาบุญด้วย
ป่าไทยลุงแดงไก่ป๊อปครับผม
ขอบคุณไปยังคุณ
หมดแล้ว ไก่ป๊อปหมดแล้ว บ่เหลือแล้วครับ เกลี้ยงตับ
อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ สาธุนะครับ อ่ะ ต่อไปก็เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่นะครับ ประชาสัมพันธ์ขอบคุณคณะศรัทธามาร่วมทำบุญด้วยนะครับ
โรงทานแกงเส้นซันเดย์
ที่หน้าจุดโรงทาน
แกงเส้นซันเดย์
มีต้นเงินร้านค้ายายก
หลายคือเก่าครับ
640 บาทนะครับ
หมดแล้ว
นะครับ แม่รถบุญศรี 100 บาทนะครับ แม่เพ็ญศรี 100 บาท
หลวงอิ่มบุญ
100 บาทนะครับ แม่พัก
ไปวัดใดก็จะเจอกันแบบนี้นะครับผม
920 บาท
หลวงพ่ออิ่มบุญ สแตมป์และเพื่อนๆ โรงทานสแตมป์และเพื่อนๆ มีทั้งตั้งกล่องปลาทั้งขาว <laughs> เจอกันอีกแล้วครับ สวัสดีครับผม โรงทานวัดโนนนาผาแดง สิขาชนสมใจ โรงทานของ สท. ครับผม ครับ นึกว่าไป <laughs> จ๊ะเอ๋กันเนี่ย มื้อนี้มาทอดกฐินครับผม เนี่ย มาวัดผาสองห้องเนาะ นี่เป็นโรงทานของ สท. ครับผม
เบิ่งอยู่เด้อ เบิ่งอยู่เด้อ
เบิ่งอยู่เด้อ เบิ่งอยู่ ขอบคุณครับ อันนี้เป็นโรงทานผัดไทยพ่อบุญส่งครับผม แม่ดอน สมชัยโยเนาะ หมดแล้ว นี่ท่านน่าจะเป็นท่าน สท. ครับผม เสื้อสีม่วงเนาะ <laughs> ท่านก็เข้าแถวหลายครับ โรงทานหนูจันทร์ปัญญาอ้อม เป็นแกงยังผัดก๋วยเตี๋ยวเส้นบ่ <laughs> มี โรงน้ำแข็งเกล็ดหิมะหมดแล้วครับผม โอ้ยเสียผากหลายครับ นี่เป็นโรงทาน ไออุ่นช็อปข้าวมันไก่ยายเจี๊ยบ หมดแล้วครับหมดแล้ว บุญหนุนส่ง ซื้อร้านบ่ <laughs> โรงทานบ้านไทยรุ่งเรือง ไทยรุ่งเรืองเนาะ ก็โรงทานหลายครับผม วัดผาสองห้องโรงทานหลายครับผมใจบุญกันหลายครับผม ทีมงานครูวิลานีสมคเน ทีมงานครูวิลานีสมคเนครับ มาลงท่านหลายนะวันนี้เนาะ ท่านยังนะครับน่ะ อ๋อน้ำครับสาธุน้ำครับผมสาธุน้ำครับผม โรงทานน้ำน้องน้ำครูเอก ของคุณครูนะครับผมโรงทานขนม อิงครูตั้ม ของคุณครูครับผมแต่โรงเรียนไหนบ่รู้นะครับเนาะ <laughs> โรงเรียนไหนครับเนี่ย ของโรงเรียนไหน สาครอ๋อ ครับผมมาไกลเนี่ย <laughs> ก็ได้กินน้ำเขียว <laughs> นึกว่าเป็นใบบัววะ <laughs> โอ้ยนี่โรงของกีครับผมแน่นติ๊กเลยครับผม โรงของกีแน่นเลยครับผม โรงทานข้าวกีน้ำเปล่าพ่อ อิสริยะแม่จำนงครับผม นี่ครับผม ถ้ามีบุญก็จะต้องเจอท่านทุกเกือบทุกงานแหละครับ แม่เนาะอันนี้กับของกี้คือกันโรงเดียวกันมั้งครับ โรงเดียวกันครับ เนี่ยเป็นโรงน้ำครับผม น้ำหวานโรงทานครูอ้อมครูนิดครูพัดสอน ตอนนี้ก็กำลังกินข้าวกันครับผมพอดีถวายพระอาหารแล้วก็กินข้าวกัน เชิญแต้มโรงทานเล็กกาแฟสด เออ ก็น่าจะเป็น ใส่กาแฟเป็นตั้งใส่ต้มอยูนี่บ่ อันนี้น้ำยัง น้ำสมุนไพร แก้ยังล่ะ อ๋อกินแล้วกระโดดข้ามแล้ววะ <laughs> น้ำแข็งมามีอ๋อ YouTube ครับผม ตรงไหมอยากทัวร์ครับ ไหมอยากทัวร์ เข้าไปในไหมอยากทัวร์กันสิพ่ออยู่ครับ หมอยอยากทัวร์ มือสมัครเล่นดอก <laughs>
เกี่ยวกับ
ไปทั่วทีปครับผมเนี่ยไปทั่วทีปไปไซกับท้ายหันครับ ครับผมหามองยังก็ได้พ่อครับผม
ขอให้พลังได้พลังใส่
หามองจุดยังก็ได้พ่อกับไปเรื่อยๆครับ
มาใส่ลูก นี่ช่องนี้นี่
ของคุณครู่บ่
แต่ว่าบางคนที่ถือจังหวะด้วยนะ
แมนครับผม
บางคนบอกบางนั่นบางที่บ้านเนี่ยมันแต่เป็นคนที่ติดยาบ้าเนี่ย
<laughs> แล้วแต่คอนเทนต์ไปเทนต์มันครับ
แม่นคือจังหวะ
ผมหาจุดไปยังก็ได้
ก็ไปหาลูก
ครับ
หาจุดขาย
ครับหาจุดขายยังบ่ได้ ก็เลยไปเรื่อยๆก่อน
บางคนก็ไปถ่ายเรื่องไป ไอ้บ้านของบ้านเฮียเขาก็ดังเนาะ
แมนครับผมคนเมืองหลายเลยครับ เอาขอบคุณครับผม
เค้กบอกเค้กมันตอนแถวอ่อนเนาะไปได้ค่ะ นั่นน่ะมันยาก ได้สิยาก เออบอกว่าเลย มาตอนเอาไปแม่ก็หัน
อันนี้ก็หลายครับเขาแถวหลายกันครับ ก๋วยเตี๋ยว โอ้ยขายอยู่ไสนอนี่ย่ำขาย
อยู่บ้านจ้า
ขายอยู่บ้าน
ผ้าแดงจ้า
อ๋อ แซ่บๆลูกค้าโน่นผ้าแดงถาต่อคิวหลาย
บ่ได้ครับ
สาธุน้ำครับผมสาธุน้ำครับ ตะโดตะโด โรงทานอันนี้หมดแล้ว ก็ขายดีเนาะลงหมดเนาะโรงทานแม่ดอนสาคร ยามาดะ <laughs> ท่านยังล่ะครับเนี่ยที่เพิ่นหมดแล้วคือหมดไว้แท้ ขายน้ำปลาท่าน้ำอ๋อ
ขายดีขายดี
ขายดีขายดีขายที่ ได้บุญหลายๆครับสาธุน้ำครับผมสาธุครับผม อันนี้เขาแถวยาวครับผม <laughs> เขาแถวยาวแล้วนี่ ของคือที่แสบครับเขาแถวยาว <laughs> มันนี่ยังอ่ะ ท่านอย่างนอนี่เนาะ โอ้
ไข่อย่างเดียว
ไข่อย่างเดียว บรรยากาศ การลงท่านครับผมเดี๋ยวเขาตั้งจะขึ้นเป็นข้างบนเนาะครับเนาะเดี๋ยวมันถอยไว้กระเทียดทอดกระถินเขาตั้งจะขึ้นเทิง ไข่อย่างเดียวไม่เคยเห็นครับผมไข่แนวเดียวไข่ขายท่านแบบนี้ขายแนวเดียว ไม่เคยเห็น อ๋อ ที่มันเอาไปถวายพระตอนนี้ <laughs>
ที่ก๋วยเตี๋ยวครับผม
ข้างในเป็นไส้กรอกป่ะครับไม่เป็น
ครับผมครับ
ข้างในเป็นสโมกี้
ฮะ
ไส้กรอก
อ๋อ เครื่องทำไข่ม้วน ไข่ม้วนครับผมเคยเห็นครับผม <laughs> เอาไข่บ่ สาธุครับผมสาธุครับ ปกติขายอยู่ไสครับ
บ่ได้ขายจ้ะ
อ๋อเฮ็ดโรงทานอย่างเดียว ใจบุญครับผมสาธุนำครับผมอนุโมทนาบุญนำเด้อ สาธุ ซื้อเครื่องมาเฮ็ดทานอย่างเดียวเลยครับ ใครใจบุญก็เอาเป็นแบบอย่างได้เด้อครับเด้อ
แม่
<coughs> นี่หมดแล้วครับผม
ไปอย่างเดียว
โรงทานแม่น้องฟ้าหมดแล้วครับผม ท่านดีท่านดีขายเทียนหมด โรงทานแม่นาหมูสด <coughs> แล้วขายดีเป็นข้าวกี้นะครับผม นั่นก็ได้หนาหลายก็เป็นข้าวกี้ดีสุด <laughs> คือสิแซ่บครับเจ้า ชอบก๋วยเตี๋ยวหรอ ว้าวเลขร้านสุดท้ายครับผมร้านนี้ ร้านนี้โรงทานข้าวสารแม่ สมานผลดี
400 บาท นายธวัฒน์บุตรเจริญ100 บาทแม่เกิดกองเพชร 100 บาท
อันนี้ โรงทานลูกหลานแม่เปิ้ลก๋วยเตี๋ยวหอจิตกรประสิทธิ์เคนขอนแก่นอู้มาไกลครับผม มาจากขอนแก่นเลยครับ ก๋วยเตี๋ยวเมื่อไหร่ มื้อนี้โรงทานหลาย โรงทานก็เยอะ
หมดแล้วนะคะ
หมดแล้วค่ะหมดแล้ว
โรงทานอย่างทานก๋วยเตี๋ยวบอกครับ ก๋วยเตี๋ยว ทานก๋วยเตี๋ยว แซ่บๆครับผม มาเบิ่งแม่ครัวครับผม เออ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วครับเหลือแต่กระดูกแล้วโอ้ขายดีครับขออนุญาตถ่ายนะครับเด้อ โรงทานมาจากขอนแก่น ไกลครับ
ขายดีค่ะ
ครับขายดีครับ ขายดีหมอบางไงก็หมดครับผม <laughs> ทีมงานสายบุญครับผมมาไกลครับผมจากขอนแก่น200 โล200 กว่าโล200 กว่าโลครับผม เอาตามนั้นครับผม ขออนุโมทนาบุญนำทุกคนนะครับเด้อที่ พากันนั่นจิตมีจิตใจทำบุญมาลงทานกัน ครับผมนี่คือบรรยากาศภาพรวมครับ โอ้ คนมาหลายอยู่ครับแต่ว่ากับมื้อนี้ ครับเพิ่นมาบ่หลายครับผมแต่ว่าก็มีเรื่อยๆ คนมาเรื่อยๆอยู่ครับ
หาหมู่บ้านนะ แม่ออกไปให้
น้อยเต็นเลยนะ ท่านอบตครับผมอบตบ้านเฮา